ทันเหตุการณ์ รายงานทุกความเคลื่อนไหว เป็นธรรม ตรงไปตรงมา ติดตาม เอ ที วี News ทุกวัน สิบนาฬิกายี่สิบนาที สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที ยี่สิบสามนาฬิกา ติดต่อไฟข่าว ศูนย์ สาม ห้า สาม สอง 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 สี่ สอง
หลากหลายรูปแบบรายการที่น่าสนใจจากสถานีข่าว เอ ที วี โดยทีมข่าวมืออาชีพ เที่ยงตรงฉับไวกับพิธีกรรายการมากประสบการณ์พบกับรายการสาระบันเทิงมากมายทุกวันหลังข่าว พาชิมพาช็อปของดีของอร่อยในอยุธยากับรายการเก็บมาฝากทุกวันอังคารและวันเสาร์ ที่นี่อยุธยาพูดคุยกับบุคคลหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจทุกวันจันทร์วันพุธและวันพฤหัส พาเที่ยวพาทัวร์แบบไร้ขอบเขตกับรายการหน้าเลนส์หลังข่าวทุกวันศุกร์ หอกระจายข่าวหลากหลายสาระบันเทิงทั้งไทยและเทศกับสองพิธีกรอารมณ์ดีทุกวันจันทร์และวันพุธหลังข่าวภาคค่ำช่องทางทำกินของคนขยันกับรายการตะลุยอาชีพทุกวันอังคารและวันพุธ จากเหตุการณ์ความเป็นไปที่เกิดขึ้นในแต่ละวันถูกรวบรวมเป็นหนังสือพิมพ์ เอ ที วี Vision พบกันทุกต้นเดือนที่นี่สถานีข่าว เอ ที วี อยุธยาซิตี้พาร์คและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพระนครศรีอยุธยา เอ ที วี Vision รู้บ้างดีกว่าไม่รู้เลย ติดตามข่าวสารย้อนหลังและประเด็นฮอตได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช สถานีข่าว เอ ที วี ติดต่อเพื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์โทร ศูนย์ แปด หก สาม เก้า เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ ติดตาม เอ ที วี เคเบิลทีวีของคนอยุธยาไม่มีตกข่าว
บนถนนผู้คนมากมาย เดินทางไกลมาใกล้พระองค์ แดดหรือฝนเท่าไรแต่ใจมั่นคง มา เพื่อเห็นพระองค์ด้วยตา ใน ชีวิตประสบนิ กร เย็นที่รับพระกรุณา หนึ่งชีวิตที่เปี่ยมด้วยความศรัทธา ไม่มีอะไรคุ้มค่ากว่านี้อีกแล้ว มาเปล่งเสียงทรงพระเจริญ ท่ามกลางเสียงทรงพระเจริญ ด้วยดวงใจ ทรงพระเจริญ ขอถวายเสียงแห่งความรัก ขอทรงพระเจริญ จากภูเขาและฝั่งทะเล เดินทางไกลมาข้ามคืนวัน เพียงเพื่อเฝ้าพระองค์เวลา สั้นๆ เพียงแค่นั้นก็เอ่อน้ำตา ใน ชีวิตประสบนิกร เย็นที่รับพระกรุณา หนึ่งชีวิตที่เปี่ยมด้วยความศรัทธา ไม่มีอะไรคุ้มค่ากว่านี้อีกแล้ว พระเจริญ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ประเด็นข่าวที่น่าสนใจทางสถานีโทรทัศน์เคเบิล เอ ที วี ครับ วันนี้เรามาเริ่มข่าวแรกกันที่บรรยากาศของเทศกาลกินเจ ซึ่งเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ไปกันที่วัดวงคองครับ ซึ่งทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ได้จัดงานโต๊ะเจช้างต้อนรับเทศกาลกินเจ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบสอง ตุลาคม นายประยูร รัตนเสนี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางสมทรงพันเจริญวรกุล นายมนตรีรักษาดี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายสิริภพทยานันท์ กรรมการจัดงานโต๊ะเจช้าง นางสาววิลาสินี จันวุฒิวงศ์ นางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เปิดงานกิจกรรมเทศกาลกินเจ เลี้ยงโต๊ะเจช้างที่วัดวงคอง นายสิริภพกรรมการจัดงานโต๊ะเจช้างได้กล่าวว่า กิจกรรมนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในโลกโดยเฉพาะเรื่องของการจัดเลี้ยงโต๊ะเจช้าง เพื่อต้องการอุทิศบุญกุศลให้แก่บรรพบุรุษทุกดวงวิญญาณที่เคยร่วมปกป้องบ้านเมือง ซึ่งเอกลักษณ์ของอยุธยาก็คือช้าง เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และอุทิศบุญกุศลให้แก่บรรพบุรุษทุกดวงวิญญาณ ทั้งนี้อาหารช้างดังกล่าวได้จัดอาหารเจหลากหลายรายการ พร้อมทั้งผักสดผลไม้สดหลากหลายชนิดเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเทศกาลถือศีลกินเจ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยกิจกรรมดังกล่าวนี้จัดขึ้นเป็นปีแรก นอกจากนี้ครับยังเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัด พร้อมทั้งยังได้จัดอาหารเจมงคลให้กับประชาชนได้รับทานฟรีตลอดทั้งงาน โดยงานจะจัดจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ที่วัดวงของ ไปต่อกันที่วัดพนัญเชิงวรวิหารนะครับ ซึ่งเป็นอีกวัดหนึ่งครับที่มีการจัดโรงทานสำหรับผู้ที่ทานเจกันมาต่อเนื่องทุกๆปีนะครับในปีนี้ครับก็มีการจัดกิจกรรมเทศกาลถือศีลกินเจ สัมปะกงกินเจ ถูกปาก ถูกใจ ถูกอนามัย ไร้แอลกอฮอล์ ร่วมใจใส่ชุดขาว ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบสาม ตุลาคม พระเมธีวราภรณ์ รองเจ้าอาวาสวัดพนัญเชิงวรวิหารเปิดเผยกับผู้สื่อข่าว เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมเทศกาลถือศีลกินเจ สัมปะกงกินเจ ถูกปาก ถูกใจ ถูกอนามัย ไร้แอลกอฮอล์ ร่วมใจใส่ชุดขาว ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยในปีนี้พระเทพรัตนากร เจ้าอาวาสวัดพนัญเชิงวรวิหาร ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมโดยทางวัดจะทำการตั้งโรงทานโดยนำอาหารเจนานาชนิดมาบริการให้กับประชาชนที่มาไหว้หลวงพ่อโตสัมปะกงรับประทานฟรีตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ซึ่งเมนูอาหารนั้นจะเปลี่ยนไปทุกวัน โดยผู้ที่มาร่วมกิจกรรมเมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ก็ต้องนำภาชนะไปล้างที่บริเวณที่ทางวัดจัดไว้ให้ด้วย
เจริญพรญาติโยมพุทธศาสนิกชน และ ท่านที่สนใจรับฟังทุกท่าน สำหรับวัดพนัญเชิงวรวิหาร ซึ่งมีองค์พระพุทธไตรรัตนนายกหลวงพ่อโตเป็นองค์ประธานที่ประชาชนให้ความเคารพนับถือนั้น ในโอกาสช่วงเทศกาลกินเจ ประจำปีนี้พระเดชพระคุณพระเทพรัตนากรเจ้าอาวาสวัดพนัญเชิงวรวิหารเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็ได้จัดให้มี การจัดตั้งโรงทานเลี้ยงอาหารเจ สำหรับ พุทธศาสนิกชนญาติโยมที่มา กราบไหว้องค์หลวงพ่อโต เพื่อความเป็นสิริมงคล อีกทั้งเพื่อเป็นการส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนนั้นได้ หันมาดูแลรักษาสุขภาพด้วยการ ลดในการทานปริมาณของเนื้อสัตว์ลงแล้วก็หันไป รับประทานอาหารที่เป็นพืชผักมากยิ่งขึ้นเพื่อเป็นการรักษาสุขภาพของเราให้แข็งแรงนะเพื่อที่จะได้ ดำรงชีวิตอยู่ด้วยอย่างความมีปกติสุขเพราะฉะนั้นก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมให้ประชาชนของเราได้หันมาดูแลรักษาสุขภาพและสร้างบุญกุศลด้วยการละเว้นจากการรับประทานเนื้อสัตว์กันสักชั่วระยะหนึ่งตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ที่วัดพนัญเชิงวรวิหารก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านที่มีโอกาสมาทานอาหารเจอิ่มบุญอิ่มท้องที่วัดพนัญเชิงโดยพร้อมกันขอเจริญพร
ยังอยู่กันที่บรรยากาศของเทศกาลกินเจนะครับไปกันที่สมาคมนักบุญเพื่อคุณธรรมเต็กกาจีเสียเกาะพระนครศรีอยุธยาครับได้มีการจัดกิจกรรมเนื่องในเทศกาลกินเจประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่สมาคมนักบุญเพื่อคุณธรรมเต็กกาจีเสียเกาะพระนครศรีอยุธยานางสมทรงพันเจริญวรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายวรพจน์ด่านชัยวิจิตรผู้ทรงคุณวุฒิจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมประกอบพิธีสวดมนต์ถวายพุทธบูชาเนื่องเทศกาลกินเจประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยสมาคมนักบุญเพื่อคุณธรรมเต็กกาจีเสียเกาะพระนครศรีอยุธยาจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม โดยจะมีพิธีสวดมนต์ทำวัดเช้าตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีและในเวลา สิบเก้านาฬิกาจะประกอบพิธีสวดมนต์ขมากรรมเวียนธูปจึงขอเชิญประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในเทศกาลกินเจได้ตามวันและเวลาดังกล่าวและทางสมาคมได้จัดเตรียมอาหารไว้ให้บริการกับผู้มาร่วมสวดมนต์ด้วย นายกเทศมนตรีเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาได้มีการมอบเสื้อสีฟ้าให้กับผู้สูงอายุเพื่อใช้ทำกิจกรรมในชมรม เวลา เก้านาฬิกาวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ศาลากลางหลังเก่าว่าที่ร้อยตรีสมทรงสรรพโกศลกุลนายกเทศมนตรีเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยนายกฤษเทียนมิตรภาพเลขานุการได้นำเสื้อสีฟ้ามามอบให้กับชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว โดยมีนางชม้อยปิ่นโตประธานชมรมเป็นตัวแทนรับมอบเสื้อให้กับผู้สูงอายุและยังกล่าวขอบคุณนายกที่ให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุ ด้านของว่าที่ร้อยตรีสมทรงสรรพโกศลกุลนายกเทศมนตรีเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยานั้นได้กล่าวว่าทางเทศบาลได้ทำการมอบเสื้อให้กับชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลไปแล้วรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อย ตัวเพื่อให้ผู้สูงอายุได้สวมใส่ทำกิจกรรมต่างๆของชมรมต่อไป ช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามรับชมข่าว เอ ที วี กันต่อครับ
คุยหลังข่าว คุยทุกเรื่องราว ขยายข่าวแบบตรงไปตรงมา
เข้าถึงทุกเรื่องราวข่าวท้องถิ่นโดยทีมข่าวมืออาชีพ
หลากหลายสาระบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศ
อัปเดตข่าวดัง คัดข่าวเด่นในรอบบ้านรอบสัปดาห์
พากินพาเที่ยวแบบไร้ขอบเขต เข้าถึงทุกอาชีพที่คุณสนใจ
วิเคราะห์เจาะลึกทุกสถานการณ์
ชาวทำข่าวเรื่องป่าไม้ฆ่าตัวตายหรือเปล่าลูก
เปล่าแม่ เฮ้ยเสือ เห็นข่าวป่าไม้ฆ่าตัวตายปะที่ว่ามันแปลกๆ เอากล้องขึ้นมาพี่ที่แม่ฮ่องสอนหน่อยดิ เฮ้ย เสือ ไม้ถ่ายไว้เลยบกครับ เตรียมหน้าหนึ่งไว้เลยพี่ ไม้เป็นหมื่นๆท่อนแม่ แม่ไปแล้ว
จะเข้ากรุงเทพเลยเหรอลูก
ชาว เลิกเถอะลูก
ถึงผมจะตาย ความจริงต้องไม่ตายแม่
อ่านความจริง อ่าน Daily News
กลับมาติดตามรับชมข่าว เอ ที วี กันต่อครับโรงไฟฟ้าวังน้อยได้นำคณะสื่อมวลชนและคณะกรรมการของโรงไฟฟ้าศึกษาดูงานที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะจังหวัดลำปาง เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม ทีมข่าว เอ ที วี ร่วมเยี่ยมชมและศึกษาดูงานโรงไฟฟ้าแม่เมาะจังหวัดลำปางนำโดยนายสานิตกุศลไพศาลหัวหน้าแผนกประชาสัมพันธ์และชุมชนสัมพันธ์โรงไฟฟ้าวังน้อย สำหรับการศึกษาดูงานครั้งนี้เพื่อประชาสัมพันธ์การดำเนินงานของโรงไฟฟ้าแม่เมาะที่ปัจจุบันใช้เทคโนโลยีในการผลิตแบบนาโนมาผลิตกระแสไฟฟ้าจากถ่านหินลิกไนต์ทำให้การปล่อยของเสียนั้นผ่านกระบวนการให้สะอาดไม่เป็นมลพิษกับประชาชนที่อยู่ข้างเคียง โดยโรงไฟฟ้าแม่เมาะเป็นโรงไฟฟ้าพลังไอน้ำที่ใช้ถ่านหินลิกไนต์เป็นเชื้อเพลิงมีทั้งหมด สิบสาม เครื่องซึ่งเครื่องที่ หนึ่งถึงสาม ได้หยุดเดินเครื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ดังนั้นในปัจจุบันโรงไฟฟ้าแม่เมาะจะมีกำลังผลิตเครื่องที่ สี่ถึงสิบสาม จำนวน สองพันสี่ร้อย เมกะวัตต์ ปัจจุบันเหมืองแม่เมาะได้ทำการขุดขนถ่านประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ล้านตันส่งให้โรงไฟฟ้าแม่เมาะจำนวน สิบสาม หน่วยกำลังผลิต สองล้านหกแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลวัตต์ซึ่งจ่ายกระแสไฟฟ้าไปยังจังหวัดต่างๆทั้งภาคเหนือตอนบนและล่างเชื่อมต่อไปยังภาคกลางจนถึงกรุงเทพมหานครและเชื่อมโยงกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วย โดยกำลังผลิตของโรงไฟฟ้าแม่เมาะปัจจุบันคิดเป็นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังผลิตของทั้งประเทศ
ถ้าเฉพาะในพื้นที่นะครับในตรงนี้นี่ทับทางเหมืองโดยใช้ ตัว ถ่านหินลิกไนต์นะครับในพื้นที่นี้ก็คงจะต้องไปหาวัตถุดิบในเรื่องของเชื้อเพลิงต่างๆนะครับอาจจะต้องมีพลังงานด้านอื่นมาทดแทนนะครับเพราะปัจจุบันเองเนี่ย เรื่องของก๊าซธรรมชาติหรือถ่านหินเนี่ยก็จะมีหมดไปเรื่อยๆนะครับก็คงจะเป็นพลังงานเพื่อพลังงาน ทดแทนอย่างอื่นเช่นพลังงานแสงอาทิตย์นะครับหรือพลังงานลมพลังงานชีวมวลอะไรประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้เราก็สร้างในเรื่องการฟ้าแบบนี้ก็เรื่องสร้างของการรับรู้นะครับว่าก็ก็เชิญชวนนะครับให้ประชาชนนะได้มาดูข้อเท็จจริงนะครับที่เกิดในเชิงประจักษ์ว่าบริเวณของเหมืองแม่เมาะหรืออำเภอแม่เมาะเนี่ยมีสภาพแวดล้อมอย่างไร นะครับ มันอย่างเป็นข่าวหรือไม่ก็ให้เรียนเชิญท่านมานะครับอย่างเช่นในเดือนพฤศจิกาเนี่ยนะครับทางโรงไฟฟ้าแม่เมาะนะครับ ก็จะจัดเรื่องของแม่เมาะเฟสติวัลเพื่อให้ ประชาชนเนี่ยได้เข้ามาดูนะครับปัญหาของสิ่งแวดล้อมในตัวที่ โรงไฟฟ้าแม่โมะเนี่ยนะครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลธนูได้จัดแข่งขันเรือพายในคลองข้าวเม่าประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ประตูระบายน้ำคลองข้าวเม่า นายเฉลียวอยู่ประเสริฐ นายกอบตธนูให้การต้อนรับนางสมทรงพันเจริญวรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่มาเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันเรือยาวขนาด ห้า ฝีพาย และเรือเร็วในคลองข้าวเม่า โดยในการจัดงานนี้ก็เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีโบราณที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานของชาวตำบลคลองข้าวเม่าและส่งเสริมให้มีความรักความสามัคคีของคนในชุมชน การแข่งขันครั้งนี้ครับแบ่งเป็น ห้า ประเภท ผู้ชนะเลิศจะได้รับถ้วยรางวัลและเงินรางวัลในการแข่งขันครั้งนี้ครับ
เอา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 แตกแล้วโอ้ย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 จับใกล้แตกแล้วจับจะแตกแล้ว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  โอ้ โห ผู้ที่เข้าเส้นชัยรายงานนะครับ เข้าเส้นชัยไปอย่างสบายสบาย
นักศึกษาชาวต่างชาติได้จัดโครงการแลกเปลี่ยนความรู้และวัฒนธรรมให้กับเด็กนักเรียนในเขตเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา นางสุกัญญาบุราณรมย์ผู้อำนวยการ Volunteer House อยุธยาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าว เอ ที วี ว่าช่วงปิดเทอมภาคเรียนในปีนี้มีนักศึกษาชาวต่างชาติจากเยอรมันได้มาทำโครงการแลกเปลี่ยนความรู้และเรียนรู้วัฒนธรรมร่วมกับเด็กนักเรียนในเขตโรงเรียนเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา โดยนักศึกษาจะสอนวิชาภาษาอังกฤษวาดรูปและสอนการเรียนรู้วัฒนธรรมซึ่งกิจกรรมดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องดีและยังส่งเสริมให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษกับนักศึกษาชาวต่างชาติโดยตรงในช่วงปิดเทอมซึ่งก็จะมีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม สี่สิบ คน นางสาวซาบิน่า นักศึกษาชาวเยอรมันกล่าวด้วยว่าตนมาเมืองไทยเป็นครั้งแรกแล้วรู้สึกดีมีความสุขเพราะว่าคนไทยนั้นเป็นมิตรอาหารก็อร่อยภูมิทัศน์ของอยุธยานั้นก็งดงามสง่าจึงอยากเลือกเป็นที่ที่มาแลกเปลี่ยนความรู้และมาสอนเด็กนักเรียนไทยในช่วงปิดเทอมนี้ ปิดท้ายกันที่ข่าวอุบัติเหตุครับได้เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกันส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส เจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธไทยสวรรค์และเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยากำลังให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บสาหัสเป็นชายนอนอยู่กลางถนนหลังประสบอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์ซึ่งถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาวันที่ สิบสอง ตุลาคมบริเวณถนนช่วงโค้งก่อนถึงวัดใหญ่ชัยมงคล ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์สองคันสภาพเสียหายเล็กน้อย สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่าเห็นคนเจ็บที่ขี่รถจักรยานยนต์มาจากเจดีย์มุ่งหน้าไปทางวัดใหญ่เมื่อถึงที่เกิดเหตุได้เฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์ที่วิ่งอยู่ข้างหน้า ซึ่งทางตำรวจนั้นจะได้สอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป และนี่คือประเด็นข่าวทั้งหมดของข่าว เอ ที วี ในวันนี้ครับ พักกันสักครู่และช่วงหน้าติดตามชมรายการหอกระจายข่าวครับ แล้วกลับมาพบกับการรายงานข่าวจากสถานีข่าว เอ ที วี ทีวีของคนอยุธยาได้ใหม่ในครั้งต่อไป ช่วงนี้ผมพลพร้อมทีมข่าว เอ ที วี ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ
ความสุขของเรา คือความภูมิใจ คือความใส่ใจ คือความมุ่งมั่น คือความตั้งใจพัฒนาการบริการ เพื่อมอบความสว่าง ทุกชีวิตทั่วไทย โดยยึดหลักความโปร่งใส สุจริต ตรวจสอบได้ด้วยหัวใจธรรมาภิบาล การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ชุมชนของคุณก็เป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่แบบนี้ได้ แบบนี้ก็ได้ นี่ก็ยังได้ หรือจะแบบนี้ก็ได้ แค่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่ห้าห้า สี่หนึ่งสองสาม พิมพ์ ที เอช สองสองสอง ตามด้วยชื่อและจังหวัดที่คุณอยู่ เพื่อขอรับสติ๊กเกอร์พื้นที่ปลอดบุหรี่ ของ่ายได้ไว ชุมชนปลอดภัยจากควันบุหรี่ ที่สำคัญฟรี มาร่วมทำให้ชุมชนของคุณเป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่กันเถอะครับ
ดู เอ ที วี แล้วดียังไง
ก็ต้องดูข่าวสาระของคนอยุธยาแล้วงั้นเราก็ไม่ทันคนอื่นเขาใช่ไหมคะ
เรื่องกินเรื่องเที่ยวบางครั้งเราไม่สามารถไปตะเวนหาได้ด้วยตัวเองได้หมด พอมารู้จากช่อง เอ ที วี ก็ไปกินแล้วก็อร่อยค่ะ
ดูก็มีความรู้ดีว่าเกิดเหตุที่ไหนบ้างที่ที่ไหนบ้างเกิดเหตุไฟไหม้ที่ไหนหรือว่ามีข่าวอะไรที่อาชญากรรมตรงไหนเราจะได้รู้ตรงนี้ดู เอ ที วี ที่นี่ ให้ให้ให้ข่าวดีมาก
ถ้าไม่มีข่าวก็คงจะไม่เอาแล้วค่ะ